สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำทุกคนไปชมหมู่บ้านที่น่ารักน่ารักในหลายๆแห่งเกือบทั่วโลกนะคะ แห่งแรกที่จะพาทุกคนไปชมก็คือ หมู่บ้านซาลิพายที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ในจังหวัดเลเซอร์โปแลนด์นะคะ ความโดดเด่นอยู่ตรงที่บ้านทุกหลังจะถูกตกแต่งด้วยภาพวาดลายดอกไม้สีสันสวยงาม หรือที่เรียกกันว่า Folk Art ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้าน ตามแบบฉบับของชาวโปแลนด์ที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ โดยก่อนที่จะเป็นภาพวาดตามบ้านแบบนี้ เกิดขึ้นจากในสมัยก่อน ใช้เตาถ่านในการทำครัว ทำให้เกิดคราบเขม่าเกาะอยู่ตามฝาผนังและเพดานบ้าน จึงวาดภาพและทาสีปิดรอยเขม่า ไอเดียเก๋สุดๆว่าไหมคะ แถมยังดูสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้น และยังเป็นการใช้ศิลปะบำบัดและช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กับชาวโปแลนด์ หลังจากเหตุการณ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วยนะคะ ปัจจุบันไม่ได้วาดแค่ตัวบ้านเท่านั้นนะคะ แต่โบสถ์ สะพาน ถังขยะ บ่อน้ำ หรือบ้านสุนัขก็วาดค่ะ สวยละลานตาไปหมด ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้เลยทีเดียวและในปีคศหนึ่งเก้าสี่แปด ได้มีการจัดการแข่งขันวาดภาพบนฝาผนังที่เรียกกันว่ามาโลวานาชาตา เพื่อหาว่าใครจะสามารถวาดภาพและลงสีลวดลายได้สวยที่สุด จนกลายเป็นงานประจำปีของหมู่บ้านแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบันนะคะ และกลายเป็นหมู่บ้านศิลปะที่ดึงดูดใจเหล่านักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมและถ่ายรูปกันอย่างไม่ขาดสายนะคะ และนี่คือหมู่บ้านลาวเทอร์บรุนเนนสถานที่ท่องเที่ยวสุดยอดฮิตของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ใครๆก็ต้องแวะเวียนมาให้ได้ที่หมู่บ้านนี้ เพราะเป็นที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติสุดโรแมนติกค่ะ ด้วยวิวทิวทัศน์จากภูเขาสูงสวยๆ สลับกับทุ่งหญ้าอัลไพน์ที่พลิ้วไหวไปกับสายลม ไฮไลท์ของที่นี่ยังมีน้ำตกสูงที่พร้อมสาดละอองแห่งความรักให้กับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอนะคะ ใครได้ไปก็ประทับใจกับสุดยอดบรรยากาศที่มีแต่ความเป็นธรรมชาติที่น่าดึงดูดของที่นี่ ชื่อลาวเทอร์บรูเนนนี้แปลว่า Many Fountains แค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามีน้ำตกเยอะมากจริงๆ เพราะมีถึง เจ็ดสิบสอง แห่งด้วยกันนะคะ และมีน้ำตกที่สูงที่สุดในยุโรปอยู่ด้วย คือน้ำตกสตาร์วาร์คที่พุ่งดิ่งลงมาจากหน้าผาเกือบ สามร้อย เมตร ซึ่งเป็นภาพที่งดงามมากๆ จนได้ถูกพิมพ์ลงในสแตมป์ของสวิตเซอร์แลนด์ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อีกด้วยนะคะ ต่อไปคือหมู่บ้านกีทูน หมู่บ้านไร้ถนนแห่งประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่นี่เงียบสงบเพราะไม่มีรถไม่มีถนน แถมเป็นสถานที่เที่ยวที่มีอากาศสะอาดสดชื่นกว่าที่ไหนๆ แค่การนั่งพายเรือชมบ้านสไตล์กระท่อม ตามลำคลองเล็กๆไปเรื่อยๆ ชื่นชมวิถีชีวิตอันแปลกตา พร้อมกับพูดคุยกันสัพเพเหระเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับบรรยากาศ ก็ทำให้มีความสุขแล้วนะคะ ท่ามกลางสายน้ำที่ไหลอย่างอ่อนโยน อาจจะอยากย้ายมาใช้ชีวิตแบบไร้ถนน ล่องเรือไปเที่ยวกันทุกที่แบบไร้มลพิษก็ได้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวสุดวินเทจที่พร้อมเติมเต็มความรักให้กับนักท่องเที่ยว อย่างหมู่บ้านชนบทคอสต์โวลส์ประเทศอังกฤษ เป็นสถานที่ที่เที่ยวที่อัดแน่นไปด้วยทัศนียภาพที่สวยงาม และบรรยากาศแสนอบอุ่น ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสถาปัตยกรรม การออกแบบบ้านของที่นี่ไม่เหมือนใครค่ะ จนมีฉายาว่าหมู่บ้านหินสีน้ำผึ้ง ด้วยการเลือกใช้หินโทนสีเหลืองทอง ตัดกับการมุงหลังคาสไตล์กระท่อม ทำให้บ้านโซนนี้ดูน่ารักเป็นพิเศษ ถ้าได้มาเที่ยวที่นี่ต้องประทับใจอย่างแน่นอน เหมือนได้ย้อนวันวาน กลับไปเที่ยวในยุคเก่าของประเทศอังกฤษแบบนั้นเลยนะคะ นี่คือหมู่บ้านที่สวยที่สุดในออสเตรียค่ะ ชื่อว่าหมู่บ้านอัลบัช ตั้งอยู่บนที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพัน เมตร ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยที่สุดในออสเตรียค่ะ และเป็นหมู่บ้านแห่งดอกไม้ที่สวยที่สุดในยุโรปอีกด้วย ผสมผสานกับความงดงามของหุบเขาสีเขียวชอุ่ม ที่มองไปทางไหนก็สวยงามแบบสุดลูกหูลูกตา มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่า การแข่งกันจิบไวน์เลิศรสเป็นยังไงคะ แค่ฟังก็สามารถตกหลุมรักบรรยากาศของที่นี่ได้แล้วอย่างง่ายดาย หมู่บ้านสุดน่ารักราวกับในนิทานนี้ มีชื่อว่าชิราคาวาโกะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาอยู่ที่จังหวัดกิฟูค่ะ และยังได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อีกด้วยนะคะ วินาทีแรกที่ได้สัมผัสที่นี่ต้องตะลึง เพราะสวยมาก ภาพของบ้านทุกหลังรวมถึงถนนเส้นเล็กๆ ถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนสวยงาม โอบล้อมไว้ด้วยภูเขาและป่าสน เหมือนหลุดเข้าไปในโลกนิยายเลยนะคะ หมู่บ้านนี้สร้างมาเป็นร้อยๆปีแล้วค่ะ แต่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมและรักษาสภาพของหมู่บ้านไว้ได้เป็นอย่างดี มีบ้านทั้งหมดไม่ถึง สองร้อย หลัง ตัวบ้านเป็นสถาปัตยกรรมแบบกะโซ แปลว่าพนมมือ จุดเด่นอยู่ที่หลังคาลาดชัน ทำมุมกัน หกสิบ องศา รูปทรงเหมือนกับคนพนมมือขอพรอยู่จริงๆนะคะ โดยทำจากหญ้าฟางและไม่ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียวค่ะ แต่ใช้ไม้ขัดกันและใช้เชือกมัดให้แน่นแทน ภายในหมู่บ้านมีร้านขายของที่ระลึก ร้านอาหาร พิพิธภัณฑ์ และบ้านพักแบบโฮมสเตย์ด้วยนะคะ นี่คือหมู่บ้านอีวัว หมู่บ้านดอกไม้อันเก่าแก่ ถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองที่สวยที่สุดเมืองหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคกลางอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี แต่ยังคงรักษาสภาพสิ่งก่อสร้างต่างๆ รวมถึงประตูเมืองและกำแพงอันเก่าแก่ไว้ได้ เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนมากทำมาจากหินและไม้ โดยตลอดสองข้างทางถนน จะเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใสประดับตามอาคารบ้านเรือน เห็นแล้วสดชื่นใจ จนได้ชื่อว่าหมู่บ้านดอกไม้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสนะคะ นี่คือหมู่บ้านเทพนิยายโกมาของฝรั่งเศสค่ะ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กับหมู่บ้านที่ผ่านมา คือหมู่บ้านอีวัวค่ะ ตั้งอยู่ในแคว้นอัลซัส ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ติดกับประเทศเยอรมนี จึงได้รับอิทธิพลมาเต็มๆด้วยอาคารบ้านเรือนเป็นแบบ Timber Frame ซึ่งเป็นบ้านสไตล์เยอรมันแท้ๆ และยังคงรักษาความสวยงามแบบดั้งเดิมไว้ จุดเด่นอยู่ตรงที่มีคลองไหลผ่านทั่วเมือง จนได้รับการขนานนามว่า Little Venice แห่งฝรั่งเศส เป็นเมืองเล็กๆ บรรยากาศสวยงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ล้อมรอบไปด้วยไร่องุ่นจำนวนมาก จึงเป็นแหล่งอุตสาหกรรมการผลิตไวน์ชั้นเยี่ยมของฝรั่งเศสอีกด้วยนะคะ หมู่บ้านสุดท้ายคือหมู่บ้านฮัวคาชินา เป็นหมู่บ้านกลางทะเลทรายอยู่ในประเทศเปรูนะคะ หมู่บ้านนี้ถูกสร้างขึ้นรอบทะเลสาบธรรมชาติ ชื่อ Oasis of America โดยคนท้องถิ่นเชื่อกันว่า ถ้าได้ลงไปแช่และอาบน้ำในบ่อนี้ จะทำให้สุขภาพแข็งแรง มีคุณสมบัติในการบำบัดโรคได้เป็นอย่างดี และยังช่วยให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าอีกด้วย ปัจจุบันหมู่บ้านฮัวคาชิน่า เป็นเหมือนสวรรค์กลางทะเลทรายของนักท่องเที่ยว และเหล่าเศรษฐีทั้งหลายที่นิยมมาพักผ่อนกัน กิจกรรมยอดนิยมก็คือสกีทราย หรือ sandboarding เป็นการสไลด์บอร์ดลงเนินทรายด้วยความสูงหลายร้อยฟุต หรือขับรถบนเนินทราย รวมไปถึงการล่องเรือแบบสบายๆในทะเลสาบด้วยนะคะสำหรับคลิปนำชมหมู่บ้านที่น่ารักเกือบทั่วโลกนี้ ก็จบลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณเว็บ insurverse dot co dot th เว็บ longweekend dot co dot th พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ